เมนูนี้เป็นเมนูง่ายๆนะฮะที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากการทำ Salmon Rice นะฮะที่เจอใน TikTok เนาะ เอก็เขาจะเอาแซลมอนมาย่างนะฮะเราก็เปลี่ยนจากแซลมอนมาเป็นปูอัดง่ายๆที่หาได้ง่ายราคาไม่แพงนะฮะห้าสิบบาท แล้วก็มาฉีกๆนะฮะจะเป็นตัวที่ฉีกเป็นเส้นสวยๆได้นะฮะสำหรับทำเฟรนช์ฟรายแล้วก็เอาข้าวสุกข้าวสารเจ้าเราเนี่ยเอ้ยข้าวเจ้าเราเนี่ยฮะข้าวสุก มาผสมกับ ปูอัดที่ฉีกอันนี้เป็นเนื้อปลาเนาะปูอัดทุกอย่างทำมาจากเนื้อปลานะฮะแล้วก็ใส่มายองเนสสามช้อนโต๊ะ หรือสลัดครีมก็ได้นะฮะเอกาชอบแบบฉ่ำๆหน่อยนึง ไม่ต้องใส่เกลือเพิ่มนะฮะเพราะมายองเนสเค็มอยู่แล้วอันนี้ก็ใส่วาซาบิที่แถมมากับปูอัดนะฮะไม่ต้องไปลงทุนไม่ต้องไปซื้อเครื่องปรุงอะไรเพิ่มเยอะแล้วก็ใส่โชยุซอสของเขานะฮะที่แถมมากับ อันนี้เนาะแถมมากับปูอัดนะฮะ นี่ อันนี้กินได้หลายวันเลยนะฮะจากนั้นเราก็ใส่ถุงมือพลาสติกแล้วก็ยำยำยียีเขานะฮะ ถูกหอมมากเลยเพื่อนๆนะฮะเป็นเมนูที่ง่ายๆทำเก็บไว้กินตอนเช้าก็ได้นะฮะทำตอนกลางคืนแช่เย็นไว้กินตอนเช้าห่อพลาสติกไว้เอกาก็เก็บไว้กินได้หลายวันนะฮะนี่ นี่ก็มีสาหร่าย เก็บไว้กินได้หลายวันด้วย จากนั้นเราก็มาห่อแค่นี้เองก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ นี่ รสชาติอร่อยเลยนะฮะเพื่อนกินแบบแก้เบื่อเนาะบางทีกินแบบข้าวหนักๆก็เบื่อกินแบบนี้ได้ ก็เป็นทางเลือกนะฮะอร่อยดีนะฮะลองไปทำดูกันดูเพื่อนๆนะฮะ อร่อยด้วยแถมกินได้หลายวันด้วยนะฮะนี่อันนี้ก็มีเมนูแซ่บๆด้วยฉลองวันเกิดหลานฮะวันนี้ก็ไปแล้วทุกคนบาย